ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุดหล่อบ่อดินนะครับ ตอนนี้อยู่กับทีมงานก.เจริญทรัพย์ห้วยราชนะครับ จะเป็นงานปากบ่อนะครับขุดสระแล้วก็ ถมดินนะ ประเดิมเที่ยวแรกไปแล้วนะครับ งานผมไม่ไกล ไม่ไกลเท่าไหร่ เสียจักรนะครับ พิกัดตรงนี้นะครับ แนวเขตตำบลโคกเหล็กนะครับ อยู่กับไอ้หนุ่มซามูไรอีกแล้วนะครับ เจ้าโกเบโก้นะครับ SK 115นะครับ ครับสัมภาษณ์นะครับ
วันนี้
อันนี้เป็นงานอะไรนอกครับ
งานปากบ่อของสสท
อ๋อ
200 เที่ยว
200 เที่ยวครับบ่อไอขนาดกว้างกี่เมตรลึกกี่เมตรครับ
200 เที่ยว ว่างเรา10ลึกเรา3 เมตร 5
ลึกแล้วแต่ชอบ
นั่นแหละแล้วแต่เจ้าของก็ชอบ
อ๋อครับ
เพราะว่าเอา ให้มันเต็มตัวนี้ก่อน
ครับผม
เขาค่อยขยาย
มีรถ วันนี้รถกี่คันครับเนี่ยวันนี้
วันนี้สงสัยจะ3 คันกันมั่ง
มากันแค่3 คันก่อนเนาะ
ส่งกับตรวจ3ก่อน
อ๋อครับครับ ลูกชายไม่มาเนี่ยวันนี้
ลูกชายเขากำลังไปกินนม
อ๋อเตรียมแล้วเดี๋ยวสลับกันกับคุณพ่อ
เขายังไม่โตก็ยังไม่โต
ยังไม่โต
ไม่โต
มีสาวหรือยัง
แต่ตัวเขาโตแล้ว
อ๋อโตแต่ตัว
โตแต่ตัว
<laughs> มีสาวยังไงลูกชายเนี่ย
ยังไม่รู้เลยเนี่ยเห็นว่า
ถ้าไม่มีจะโฆษณาให้
มีโฆษณาไหม
อ๋อน้องหันน้องครับ
นู่นถ่าย
สนใจนะครับน้องหันมาแล้วครับนั่นน่ะ
มาแล้ว
โอ้ลูกชายเสียจักรนะครับ นี่มาให้กำลังใจคุณพ่อเดินมาแล้วย่องย่องย่อง แกเดินมาด้วยเขินไปด้วยนะครับ ไงหนุ่มรถไถนะครับ น้องหันนะครับสุดหล่อบอดินนะครับ เอ้ย กินข้าวยัง
ยังครับ
อ๋อยังไม่กินแล้วมาทำไม น้องหันนะครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเสี่ยจักรนะครับ วันนี้น้องเนยยังไม่มานะครับ ไอ้หนุ่มร็อกกี้ 195ครับ
เโชเฟอร์มาใหม่
อ๋อโชเฟอร์มาใหม่ ผมก็ว่าอยู่ใครเนาะเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าโชเฟอร์เป็นใคร นะครับ อยู่กับพวกเรากันต่อนะครับกับทีมงานสุดหล่อบอดินนะครับบอเจริญทรัพย์นะครับ อำเภอห้วยราชนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูการขุดสระนะครับเป็นงานปากบ่อนะครับ เดี๋ยวโชเฟอร์จะแต่งขอบสระก่อนนะฮะ เสียเก่งนะครับไอ้หนุ่มร็อกกี้195นะครับ โอ้ขออภัยนะครับเดก้านะครับ ขอโทษที เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู สุดหล่อบ่อดินอีกคนหนึ่งแล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นน้องเนยหรือน้องนันนะ อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ทักทายนะครับ เสี่ยเก่งนะครับ เฮ้ย ใครกดแตรวะ
เอากด
ใครกดแตรวะ
เอาสามช่าเร็ว
เออ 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ เออ
เอาบายบายก่อน
แง่ เฮ้ย บายบาย เฮ้ย
บายบายพ่อ
เด็กชายกิมจูนี่มา เออ เอามา เดี๋ยวเอาละมา
ไม่ขึ้นนะ ตัวพี่รถมานะ
มา มาเลย มีตังค์วะ
จะ
จะลดแล้วไว้
ไม่ใช่
พี่ซอลปี
พี่
ฮะ หน่วย บัตร เดี๋ยวมาดูน้องเนยกันก่อนนะครับ น้องเนยวันนี้ขับนกยี่ครับ เอ้ย อ้าว วันนี้เนยขับเหรอ นันไปไหน
ไปโรงเรียน
นันไปโรงเรียน อ๋อ เนยนะครับ วันนี้ขับ รถดำนะครับ แหม่ กระบะทำมาใหม่นะครับ เมื่อก่อนกว้างยาวกว่านี้นะครับ นี่ก็ไปตัดต่อกระบะมาใหม่ให้เหลือ ขนาดมาตรฐานนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยครับกับทีมงาน สุดหล่อบ่อดินนะครับก.เจริญทรัพย์นะครับ สนใจติดต่อ ขุดสระถมดินนะครับ สามารถกดเบอร์โทรศัพท์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ ครับก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามนะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ